สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแก้วสุพันธ์กันอีกแล้วนะคะ แก้วสุพันธ์ผู้หญิงเล่นบอนไซ kaeobonsaiontherock นั่นเอง วันนี้นะคะพี่แก้วอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายค่ะ จังหวัดระยองนะคะ ก็มาพบปะกับ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ ท่าน บุญภาวาสนาส่งประการใดก็ไม่ทราบนะคะ ก็เป็นผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์ที่แฟนของพี่แก้วมาดูแลด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ชอบเล่นไม้เกาะหินมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ที่พี่แก้วจับขึ้นมาทำนะคะ เห็นสวดทรงองค์เอวของน้องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยังต้องมีการแก้ไขอีกปรับปรุงอีกนิดหน่อยนะคะ ก็เอากลับขึ้นมานะคะ สิ่งแรกๆเลยที่เห็นก็คือรากนะคะ อาจจะไม่ได้มีการโฟกัสมากนะคะ แต่ว่ารากของน้องก็คือรากของหลินซาม ต้นนี้เป็นหลินซามใบกลางนะคะ มีความป่าย มีความป่ายก็คือมีความ ข้ามตำแหน่งกันก็ต้องสางก่อนนะคะ เป็นอันนี้เป็นการจัดรากรอบแรกนะคะ น้องจัดรากมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ พี่แก้วก็มาช่วยน้องอีกรอบหนึ่งคือ จัดรากรอบที่สองนะคะ ก็คือเอามาคลี่ เอามาคลี่ทั้งหมดเลยนะคะ รากฝอย รากฝอยเอาออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาจัดเตรียมดูว่าตรงไหนที่มันไม่ ไม่เข้ากับหินและไม่รัดหิน หรือ เป็นเส้นที่ซ่อนอยู่ใต้ รากอีกเส้นหนึ่ง อันนี้พี่แก้วก็จะเอาออกเนาะ อย่างที่เห็น คือด้วยอย่างที่แบบว่า แบบนี้เนาะ ใช้ตะกาว น้อง น้อง น้องเป็นคนที่มีเครื่องมือเยอะมากเลยนะคะ ก็มีทั้งตะกาว มีทั้งกรรไกร มีทั้งทุกอย่างซุกสรรพสิ่งจน จนตาลายงงไปหมดเลย สุดท้ายน้องก็ต้องเอามา วางเรียงไว้นะคะ ก็ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ย อันนะ คือ คือบางครั้งเรา เราก็ต้องบอกว่า เราเจอคนหลายๆแบบเนาะ แต่เออเราเป็นผู้หญิงไง เราไม่ค่อยมีเครื่องมือเยอะ แต่น้องเป็นผู้ชายอ่ะ น้อง น้องมีเครื่องมือเยอะมากอ่ะ จนแบบตาลาย คือเธอ เธอ เธอมีอะไรมากขนาดนี้เลยเหรอ เออ เธอตัดนะ อันนี้ควรเอาออกใช่ไหม ใช่ อ่ะ จริงๆน้องเขาคิดแล้วนะคะว่าเขาจะเอาออก แต่ด้วยความเป็นมือใหม่ มือใหม่อะใจไม่ค่อยถึง ผมควรจะเอาออกไหมพี่ ผมควรจะเอาตรงนี้ออกไหม พี่ก็เลยถามว่า แล้วคุณคิดว่ามันควรเอาออกไหมคะ ผมอยากเอาออก เอ้า อยากเอาออกทำไมไม่เอาออกอะคะ ผมรอการตัดสินใจ เออ รอทำไม ไม่ต้องรอค่ะ ทำเลยค่ะ สำหรับทุกๆคนนี่นะคะ ที่เข้าเพิ่งเข้ามาเริ่มในวงการบอนไซทุกคน พี่แก้วอยากจะบอกว่านับถือทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนมี มีของในตัวเองทุกทุกคนก็เป็นแค่คนที่เข้ามาทีหลังแต่สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเอ่อคุณมีความกล้าเถอะค่ะคุณคุณคิดแล้วคุณทำเถอะค่ะ เอออย่ารอให้ใครมาตัดสินใจอย่างตรงนี้นะคะน้องตัดสินใจมาตั้งนานแล้วว่าพี่แก้วผมคิดว่าผมอยากเอาออกอ้าวแล้วทำไมคุณไม่เอาออกล่ะคะ ก็รอคนมาตัดสินใจไม่ต้องค่ะตัดสินใจเองเลย ผิดก็แค่เริ่มใหม่นะคะผิดก็แค่เริ่มใหม่นะคะพี่ก็แค่เป็นส่วนหนึ่งนะคะวันนี้พี่แก้วเป็นแค่เป็นส่วนหนึ่งมาชี้ว่าเฮ้ยมันควรเอาออกจริงๆค่ะ และหลายๆต้นก็เป็นแบบนี้นะคะพี่แก้วเชื่อว่าทุกๆคนนะน้องทุกๆคนที่ติดตามพี่เนี่ยมีความรู้ความสามารถและมี กำลังในการตัดสินใจกันทุกคนแหละแต่ขาดความมั่นใจเออซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ยมันมาจากไหนซึ่งทุกคนมีค่ะอาจจะแค่เข้ามาเอ่อเข้ามาในวงการนี้ใหม่แต่จริงๆแล้วคุณเก๋าและคุณก็เก่าในวงการของคุณอยู่แล้วทุกคนมีประสบการณ์นึกออกไหมทุกคนมีประสบการณ์ใน ในในในความเป็นคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารออย่ารอให้ทุกคนมาชี้นะคะคุณคิดว่าอะไรมันไม่ดีคุณคิดว่าอะไรมันบังคุณตัดเลยค่ะอย่างตรงนี้นะคะก่อนหน้านั้นไปตัดไม้น้องนะคะซึ่งพี่แก้วก็ถามว่าคุณคุณคิดว่าตรงนี้มันบังปะ น้องก็บอกว่ามันบังครับพี่เอาแล้วทำไมคุณไม่ตัดครับผมก็รออยู่ว่าผมจะควรจะตัดไหมในเมื่อคุณคิดว่ามันควรจะตัดคุณก็ตัดเถอะค่ะคุณจะต้องรอให้ใครมาบอกล่ะคะ เออพี่แก้วมองว่าคือตัดเถอะค่ะถ้าคุณคิดว่าวิชาการหรือสิ่งที่คุณเรียนรู้มานะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยมันมันมันได้อยู่แล้วแล้วคุณก็ควรจะตัดมันคุณก็ตัดเถอะค่ะ ไม่ต้องรอให้พี่แก้วไปถึงสวนนะจริงๆแล้วพี่แก้วเชื่อว่ามือใหม่ทุกๆคนนะคะหลายๆท่านนะหลายๆคนไปดูคลิปไปดู YouTube ของคนนั้นคนนี้แล้ว รู้ว่าจะควรจะทำอย่างไรนะคะรู้ว่าควรจะทำอะไรกับไม้ของตัวเองแต่แค่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะลงมือทำ อ่ะอย่างอย่างน้องนะน้องน้องต้องทำได้ทุกอย่างเลยนะแต่เพียงแต่ว่าไม่กล้าเออคือทำไมไม่กล้าล่ะคะมันเป็นไม้ของตัวเองทำเถอะค่ะผิดก็แค่ต่อเนอะไม่พอก็ซื้อเนาะแค่นี้เองนะคะฝากไว้ให้กับมือใหม่หลายๆคนนะคะวันนี้ก็มาเยี่ยมชม สวนของน้องนะคะที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองขอบคุณสำหรับทุกเม้นต์และทุกแชร์นะคะ